วันนี้มาพบพ้อกับบ่าวยุงนะครับ คนทำยาง
สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่คนทำยางครับ
เฮ็ดหยังเหรอบ่าวยุง
ยางรถไถ เว้ย
อ๋อ
อาวุธ
มันหยัง
เหยียบไม้ นี่นี่นี่ มันเหยียบนี่บ่ <laughs> เอา เดี๋ยวเบิ่งกัน ทำการมาร์กจุบลมไว้พี่น้องนะ มาร์กจุบลมไว้ก่อน สลับมาก มาร์กจุบลมไว้นะครับ ไป ไปเรื่อยกันเลยครับ ตัวนี้มันมาฮอดแล้ว ขอยางมันสุดขอบแล้วนะ เห็นบ่ ยางมันสุดขอบเดี๋ยวจะงัดเลยนะครับ ทำการงัดไปเลย ใส่เป็นฮีเตอร์เหล็กกระยางแกงมัน แต่ผมว่ามันน่าสิเหยียบไอ้ไม้ละหัว เหยียบล่างไว้นั่นนะครับ เหยียบล่างมาข้างบน ครับ ระวังอย่างที่สุด ระวังถืกยางในเขานะครับ นี่นะ ระวังเดียวคือระวังถืกยางใน ปึ๊บ ส่วนยางรถไถมันงัดบ่ยากนะ งัดง่ายนะครับ เพราะว่าขอบมันบาง
ขอบบางๆ นั่นงั้นนะ
แม่น ขอบมันบาง
สำหรับบ่าวยุงนี่
โอ้ย มันของเล่นดอกนี่
เออ
มันเป็นของเล่น
เออ
ขอบมันของเล่น มันเสร็จอาวุธมางัดนะ อาวุธถือกล่องแท่นพอละ อาวุธมาโปรเว้ย
บ่โปรอะ สู้บ่าวยุงบ่ได้อะ
ปุ๊บปุ๊บ
เออนะ เอ้ย
หักบ่
แน่นอนเลยว่ะ เออ นะ ดึงยางในออกมาแล้ว
แล้วผมว่ามันเหยียบนี่
ไหน
นี่
เหยียบตอปอบ่
นี่แหละ แม่นมัน
โอ้ เหยียบไม้ ไหน ไหน
นี่ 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 แล้วให้เบิ่งนี่ข้างใน แม่นบ่วะ นี่เกือบทะลุ
ไหน
อ่ะ นี่ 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 เหยียบผู้นี่ ผู้นี่
ไหน
นี่ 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 เหยียบปล่อย เห็นอยู่ข้างใน นะ ทำการเติมลม นั่น เจียปะ เจียปะ อ่ะ พี่น้อง เป็นปลาที่ช้านะ เป็นของช้างคอของบ่าวยุ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาใกล้ๆ มาก็ ครับ กาวฟ้าทาลงไป ปั๊บ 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 ปั๊บ
วิธีปะยางนะครับ
สติมเย็น
สติมเย็น
โอ้ย หนาว หนาว บ่ได้ฮ้อนเด้ สติมเย็น แปะลงไปกลางฮูพี่น้อง เขาก็ทาพร้อม โอ้ เพียง รับประกันสุดสายตาเท่านั้น อ่ะ พี่น้อง
เบิ่งบ่าวยุง วิธีบ่าวยุงใส่ยางในนะครับ
นี่ ข้างนอกใน ขึ้นข้าง จุบลมขึ้นข้างด้านนี้อยู่ด้านนอกนะครับ ถ้าทางนี้อยู่ด้านใน มันมีจุบลม
ถ้าใส่ผิดข้างมันหยัง มันสิดึงบ่
ดึงข้อจุบลมขาดได้
ต้องใส่ให้ถูกวิธีนะครับ
แม่น อ่ะ ใส่ยางในเข้าไป
ครับ ยัดทางล่างก่อนบ่
แล้วยัดข้างล่าง เราเข้าไปก่อนแล้วใส่ข้างเทิง แบบนี้
วิธีการของบ่าวยุงนะครับ
แม่น มันมีหลายวิธี แย่ออกไป ถ้ากล้องอาจสิบ่เห็นดอก เพราะว่ามันอยู่ใน
แม่น มันอยู่ในหลืบครับ
แล้วใส่จุดลมก่อน
อาจสิย่างเข้าไปบ่ได้ เดี๋ยวสิกวนบ่าวยุง
อึ๊บ มันสิมีแหวน
นี่แหวนฮองกันบ่ เพื่อหยัง
แต่งงาน
เฮ้ย บอกไปอีกละ
ใส่เข้าไป
เพื่อบ่ให้มันจุบ จุบมันหลุบเข้าไปข้างในแม่นบ่
ต้อง แล้วก็เก็บยางในมัน
เก็บยางในดีๆ พี่ ตัวนี้ครับสำคัญครับ คันเก็บบ่ดีก็งัดถืกยางในขาดอีก
หัวอีก
อ่ะ บ่มีหยังมากมาย
ให้จุดลมอยู่ข้างล่างไว้ เดี๋ยวจุดลมต้องไว้สุดท้ายนะ เทคนิคนะ เนาะ
เทคนิคไผเทคนิคมันนะครับ
แม่น
อ่ะ งัดเข้านะครับ
สองเครื่องบ่ล่ะ
สองเครื่องละ ก็ดีเลยว่าหั่น
นั่นเนาะ เอา
อ่ะ งัดเข้านะครับ ใส่แรงกระยางคัดไว้นะครับ บ่ให้มันไหล
แม่น
มันก็เบี่ยงดางนำนะครับ
เอามันขึ้นเรื่องวะ เอาตัวนั้นมาเล็ดไหม อ่ะ
อ่ะ
เอาขึ้นไป ปึ๊บ ปึ๊บ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นล็อกมา เอาไว้บ้านนะพี่น้องนะ ใส่กระยางล็อกไว้ งัดขึ้นไป อึ๊บ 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 เอามือเน็กไปนำ อึ๊บ อึ๊บ
ครับ สิเข้าแล้วครับ ปั๊บ เออ
ป้องกันไว้มันไหล
สำหรับบ่าวยุงบ่ยาก
อยู่เราได้มานี่บ่ยากแล้ว
สุดยอดอยู่แล้วสำหรับบ่าวยุง
แจ๋วอยู่แล้ว
ปั๊บ สุดได้เลยครับ ปั๊บ โอ้ย เรียบร้อย
อ่ะ พี่น้อง ตามนั้นฝากกันด้วย บ่าวยุงคนทำยาง สวัสดีครับ